ก็ใกล้เข้าไปทุกทีแล้วนะครับสำหรับการเปิดให้บริการของตัวเกม Solo Leveling Arise ที่มีข่าวลือว่าจะมีการเปิดให้บริการในช่วงเดือนมีนาในเร็วๆนี้นะครับแต่ทางตัวเกมแล้วก็แฟนเพจนะครับได้มีประกาศมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าจะเปิดให้บริการในช่วงครึ่งปีแรกนะครับก็อาจจะเป็นในช่วงของมีนาเมษาพฤษภาก็เป็นไปได้ และเชื่อว่าหลายๆคนนะครับกำลังสงสัยแน่นอนว่าเอ้ยตัวเกมมีรูปแบบการเล่นในรูปแบบไหน มีอุปกรณ์ให้เราเลือกเล่นมากน้อยขนาดไหน และที่สำคัญมีตัวละครระดับ SR ให้เราเล่นกี่ตัว ซึ่งบอกเลยครับว่าตัวเกมจะเป็นการอิงเนื้อเรื่อง gameplay ก็จะเป็นการตะลุยด่านนั่นเอง มี dungeon ให้เราลงและก็เราสามารถจัดทีมตัวละครลงในทีมของเราได้อีกด้วย แต่ก่อนจะไปรับชมเนื้อหาภายในคลิปนี้ ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนหนึ่งไลค์และถ้าเพื่อนๆชื่นชอบผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย OverTopup มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน OverTopup โอเคครับเพื่อนๆ อย่างแรกที่เราจะพูดถึงก่อนเลยนะครับสำหรับตัวเกม Solo Leveling นะครับเป็นเกมที่น่าจะต้องเล่นในรูปแบบของ Player นะครับให้เรารับบทเป็นผู้เล่นโดยที่จะมีตัวละครเริ่มต้นนั่นคือซองจินอูที่เป็น Hunter Rank E ให้เราสามารถนำตัวละครนะครับแล้วก็พัฒนาตัวละครเพิ่มระดับ rank ตามเนื้อเรื่อง เป็นการไต่ด่านไต่หอนะครับตามเนื้อเรื่องของตัวเกม และที่สำคัญครับตัวเกมยังสามารถให้เราจัดทีมตัวละครลงได้ 4-5 ตัวละครสำหรับการจัดทีมนะครับเพื่อนๆสามารถเลือกใช้ตัวละครตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลย และก็สามารถใช้ skill ความสามารถของตัวละครที่ เพื่อนๆจัดลงไปในทีมของเพื่อนๆได้เช่นเดียวกัน ในส่วนของอาวุธนะครับ ตัวเกมให้เราสามารถเลือกใช้อาวุธได้หลากหลายมากๆสำหรับตัวละครหลักเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้แค่อาวุธหลักตามเนื้อเรื่องของตัวละครเสมอไป เช่นซองจินอูนะครับใช้เป็นมีดสั้นใช่ไหมครับ เราสามารถใช้ในส่วนของธนู ดาบยาว ปืน หรือแม้กระทั่งสมุดคัมภีร์เวทก็ได้เช่นเดียวกันครับ ในส่วนนี้เราสามารถเลือกใช้ตามที่เราต้องการ และระดับเกรดของอาวุธในส่วนนี้ก็จะมีให้เราเลือกใช้ตั้งแต่ระดับ R จนถึงระดับ SSR นั่นเอง และแต่ละ skill จะมีการเปลี่ยนแปลงตามอาวุธที่เราใช้ไปด้วยนะครับ อาวุธไหนมีค่าสถานะที่ติดสายฟ้าก็จะมีเอฟเฟกต์สายฟ้าขึ้นมาครับ มีติดพิษติดเผาไหม้หรือว่าติดความสามารถอื่นๆ ในส่วนนี้นะครับ คือตัวเกมค่อนข้างที่จะ open ให้เรา เลือกใช้อุปกรณ์ได้ค่อนข้างที่จะหลากหลายมากๆนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ใครชอบอาวุธแบบไหน หรืออยากเล่นอาวุธโดยอิงจากเนื้อเรื่องก็สามารถเลือกได้ตามความชื่นชอบของเพื่อนๆนั่นเอง ในส่วนของตัวละครนะครับผม ก็ในส่วนของตัวละครที่จะมีการอัปเดตเข้ามานะครับก็จะประกอบไปด้วยตัวละครซองจินอู Hunter Rank E ที่เป็นตัวละครเริ่มต้นให้เราใช้งานในช่วงเก็บเนื้อเรื่องเก็บ stage นะครับแล้วก็จะมีซองจินอูที่เป็น Hunter Rank S ให้เราในกรณีที่เราอยากสุ่มตัวละครประจำตู้นั้นๆนะครับและยังคงมีตัวละครทาเฮอินนะครับที่เป็นนางเอกของเรื่องนะครับก็เราสามารถเลือกสุ่มตัวละครเหล่านี้ได้นะครับพร้อมทั้งยังมีในส่วนของ Hunter ที่เป็นเจ้าของกิลด์นะครับไม่ว่าจะเป็นชเวจองอินนะครับ master ของ guild Hunter นะครับผมก็เป็นกิลด์นักล่านั่นเองนะครับเป็นธาตุไฟเราสามารถใช้ความสามารถของเขาได้นะครับ skill ทุกอย่างจะเปลี่ยนเป็นธาตุไฟตามความสามารถของตัวละครของเขาและนอกจากนี้ครับยังมีแบ็กยุนโฮนะครับที่เป็น guild master ของพยัคฆ์ขาวนะครับก็เป็นสายถึกนะครับเป็นตัว fighter โจมตีพุ่งใส่หน้าแบบโอ้โหแบบเป็นตัวละครที่น่าสนใจมากๆครับตัวนี้ก็ใครที่แบบชอบแบบการบู๊การวิ่งใส่นะครับก็จะเป็นตัวละครแบ็กยุนโฮนี่ที่แบบ fighter ชั้นดีเลยก็ว่าได้นะครับและนอกจากนี้ครับยังมีตัวละครที่มีความสามารถในการยิงธนูที่เก่งนะครับนั่นคืออิมแท็กยูนะครับเป็น hunter ที่มีความสามารถในการยิงธนูและก็ได้รับฉายาว่าเป็นมัจจุราชนั่นเองความสามารถในการยิงธนูเขาค่อนข้างที่จะ OP ครับไม่ว่าจะเป็นการล็อกเป้าเดี่ยวยิงเป้าหมู่แล้วก็ยิงฝนธนูก็ตามนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจมากๆครับ และนอกจากนี้ยังมีหลากหลายตัวละครนะครับใครที่ชอบแบบแนวแท้งยืนนานหรือว่ายืนแท้งให้เพื่อนนะครับก็สามารถเล่นตัวละครคิมซอนได้นะครับคิมซอนเป็น hunter rank A นะครับที่เป็นหัวกะทิของกิลด์พยัคฆ์ขาวนั่นเองและตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในขุนพลของพระเอกในเนื้อเรื่องนะครับผมก็บอกเลยว่าเป็นตัวที่ถึกแล้วก็ยืนได้นานมากๆครับส่วนใครที่อยากได้ตัวละครประเภท support ตัว heal ก็มีให้เราเลือกใช้เช่นเดียวกันครับสำหรับตัวละครที่มีความสามารถในการ heal ก็จะมีอีจูฮีนะครับที่สามารถ heal ได้นะครับแล้วก็สามารถฟื้นฟูเพื่อนร่วมทีมได้เพราะว่าเป็น healer rank B และนอกจากนี้ครับยังมี healer rank A นะครับก็คือพาร์คฮีจินที่สามารถ heal ได้เช่นเดียวกันครับเพื่อนๆสามารถเลือกใช้เพราะว่า skill แต่ละแบบของแต่ละตัวละครจะแตกต่างกันนะครับต่อให้ความสามารถของเขาเนี่ยจะเป็นประเภท heal เหมือนกันก็ตามครับแต่ในรูปแบบของเอฟเฟกต์การต่อสู้ก็จะแตกต่างไปตามระดับของตัวละครรูปแบบ gameplay นะครับในส่วนของ skill จะมีให้เราเลือกใช้ประมาณ 3-4 skill นะครับแล้วก็จะมี skill ต่อเนื่องเป็นการ combo skill นั่นเองและส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ combo โดยการใช้ passive skill เป็นหลักนะครับแล้วก็การกด skill play ของเรานะครับส่วนใครที่ชอบสาย stealth หรือว่าสายนักล่านะครับก็จะมี hunter ที่เป็นคังเทชิกนะฮะที่เป็น hunter สายนักล่านะครับในถือว่านักฆ่านั่นเองก็คือสาย stealth นะครับก็คือเป็นตัวที่เข้าไปข้างหลังแล้วก็เชือดนั่นเองนะครับก็ผมบอกเลยว่าตัวละครในเกมมีอะไรให้เราเลือกหลากหลายตัวละครมากๆครับก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะจัดทีมยังไงนะครับอาจจะเอาตัว damage ไปสัก2ตัวละครนะครับแท้ง1แล้วก็ตัว heal 1ตัวก็ได้ครับก็จะทำให้เราสามารถยืนในสนามได้นานขึ้นเพราะเนื้อเรื่องจะให้เราสามารถไต่ ด่านไปเรื่อยๆครับแค่ด่านตาม step ของเราและที่สำคัญครับเรายังต้องเอาตัวละครเนี่ยไปทำการไต่หอเพื่อพิชิตหอในตัวเกมด้วยนะครับบอกเลยว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับในส่วนของตัวละคร ซึ่งในส่วนนี้ครับในส่วนของตัวเริ่มต้นเนี่ยอาจจะมีในส่วนของกาชาการ reroll ตัวละครตามที่เราต้องการนะครับตัวเกมเป็นเกมมือถือนะครับแต่ก็มี cross platform ที่สามารถเล่นผ่าน ในรูปแบบของ PC ได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าจะให้แนะนำจริงผมว่า เล่นผ่าน PC น่าจะได้อรรถรสที่มากกว่าเป็นพิเศษนะครับและก็ตัวเกมครับจะเป็นการเล่นแบบคนเดียวนะครับเราสามารถเจอเพื่อนใน world ได้หรือว่าในช่องแชทโลกนะครับเราสามารถ add เพื่อนหรือว่าตั้งกิลด์สมาคมต่างๆตรงนี้ได้แต่ไม่แน่ใจว่าจะมี dungeon ที่เราสามารถลงกับเพื่อนร่วมทีมได้หรือเปล่าในอนาคตผมมองว่ามันน่าจะมีในส่วนนี้ครับส่วนรูปแบบการเล่นจะมี PVP ไหมอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะมีมาหรือเปล่าแต่ส่วนใหญ่ตัวเกมเนี่ยจะอิงไปทางด้านของ PVE เป็นหลักนะครับส่วนใครที่รู้สึกว่าอยากจะเล่น PVP หน่อยนะครับแต่ผมมองว่าลองเล่นกันดูก่อนนะกันนะครับ PVE ก็สนุกไปอีกแบบเหมือนกันสำหรับใครที่อยากจะลองเล่นเกม Solo Leveling Arise นะครับผมก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการแนะนำตัวละครของเกม Solo Leveling Arise นะครับที่มีข่าวว่าจะให้บริการในช่วงของครึ่งปีแรกของปี 2024 นั่นเอง ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเตรียมความพร้อมไว้เพียบพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับข้อมูลที่ผมอ้างอิงนะครับก็จะเป็นข้อมูลที่ตัวเกมได้ทำการปล่อยออกมาให้เพื่อนๆได้รับชม แล้วก็ได้ดูรูปแบบของ gameplay แล้วก็ความสามารถของแต่ละตัวละครนะครับในกรณีที่เปิดจริงอาจจะมีข้อมูลหลากหลายมากกว่านี้ แล้วก็มีอะไรให้เราเลือกเล่นได้มากกว่านี้นั่นเอง ส่วนใครที่เป็นสายฟรีครับผมบอกว่าเราสามารถเล่นเกมนี้ได้สนุกและก็เล่นได้ง่ายแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดผมขอกราบประทานอภัยกันด้วยและถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ ผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันใน part ต่อไปสำหรับเกม Solo Leveling Arise สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ